Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
ไอ้เหี้ยหมวกโคตรเท่อะ
มองเห็นแล้ว
อยู่มึงมานี่กันมานี่กันมานี่กัน
Okay. Eliminate the high-value target.
เอาไปเป็นสายเลยนะ
Then you get your reward.
เฮ้ยเหี้ยแม่งยิ่งกว่าพับจีอีกสัส
เป็นไง
เออ เทพใหญ่คนนึงอ่ะบอกเลย
<laughs> หมวกทองไอ้เหี้ยซึ่งไม่มีประโยชน์เหี้ยเลย
โอ้ ไม่มีประโยชน์เลยนะตอนเกิดก็วิ่งถือแกตลิง
เออ
Good work, soldier. You've completed the contract.
ของโคตรแย่เลย
ไอ้เหี้ยเสียงปืนก็เป็นอีกเสียงนึงเลยอะ
ทำไม
เสียงปืนก็เป็นเสียงทุ้มไปเลยอะ
เสียงอู้อู้ฮะ
ทำไมปิดหูเลย
เออ
ข้างนอกมีคนยิงกันอะเอาปะ
ไหนเราไปดิไหม กูอยากเอาห้าแสนไปแจกเขาละ ไหนอะ
ทางขวาเนี่ย ทิศข้างหน้า
รอแม่ง
นั่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้มี
อยู่ข้างในไหมเนี่ย
ข้างนอกก็มีตัวหนึ่ง ล่วง ข้างในมีข้างในเยอะด้วย
ใช้ปืนอะไร
มันใช้ เอ เค เอส
ไหน
โดนแฟด ตรงควันตรงควัน
เหี้ยข้างหลัง
อะ
โอ้ยแล้วมันเป็นเหี้ยอะไรเห็นกูตัวเดียวเนี่ย
เข้ามาได้ไหมเนี่ยบิว
ไปข้างนอกก็เล่นไปเลยไปเล่นไปเลย
ข้างในมีสองตัว หมวกแตก
มึงไปช่วยตอนนี้นู่นไปช่วยตอนนี้
ไปไหนแล้วไม่รู้ ล่วง
ตัวกูมันเด่นขนาดนั้นเลยเหรอว่าต้องมายิงกูก่อนตลอดเลยวะ แสงสไนกูก็ปิดไปแล้วนู่นนะ
ระวังข้างหน้ามี
ไว้เท้า
ตัวหนึ่งใกล้ หลังรถถังเปล่าไม่รู้ ใช่หลังรถถัง
ไม่จะมาถึงเรื่อง
หิวของไอ้สัตว์
สี่
เอ็ม สี่ ไปเอา เอ็ม สี่ เลย
ไม่เอาลูกไม่มี
งั้นมา ไม่ไม่มีของแล้วพุกไม่มีของ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไอ้เหี้ยเยอะจังวะ ในบ้านก็มี หลังเข้า
ไอ้เหี้ยอ้อมมาอีก
อุ้ม <laughs> เล่นกับเหยื่อ
ขอไม่
เอ้ยได้ด้วยเหรอ
ใช่ เข้าไปข้างหลังอะแล้ว execute มา บอสโซน
คนหรือบอทวะเนี่ยไอสัตว์บอท
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตรงนั้นอะ
ไอคน ไอ้เหี้ยกูคิดว่าบอทไอสัตว์คน
โอ้ยจะตายแล้ว
กำลังกำลังผมกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย อืม
โอ้ยแม่งเอ้ย ตัวกูมันเรืองแสงหรือยังไงเนี่ย
โหกระสุนห้าจุดสี่ห้าสีเขียวบานเลยวะ ฟุกไหวไหมอ๋อฟุกอยู่ไกล <laughs> ฟุกอยู่หลังกูกูคิดว่าฟุกบู๊กับไอตัวข้างในอยู่ไอตัวข้างในเก็บไปยังตัวในบ้านอะ
อืม ยังยังยัง กูโผล่เข้าไปมันยิงกูเลยอะ
แต่เบลว่างๆฝากสแกนตรงนี้หน่อยเดี๋ยว เฮ้ย ไอ้เหี้ยมีตัวหนึ่งว่ะ
เออมันมี
ซ่อมตัวเอง
กูที่กูไม่กล้าเข้าไปอ่ะมันมีตัวหนึงกูเข้าไปปุ๊บมันยิงกูเลย นั่นไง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 
นี่
ล่วงเลย ตายเลยครับตายเลย จุดเดือดเลือดพล่าน ยามีน้อยเก็บยาไปก่อน มันเก็บของไปให้เพื่อนนะวะ เหมือนมันเก็บของไปให้เพื่อนกันเลย โอ้ไอ้บ้านโอเปร่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยโดนสตันลูกซองเข้าหน้าเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเจ็บ
โดนอะไรวะ
บอสลูกซอง
Your time has come.
เหี้ยปัดหน้ากูเลย
โอ้ยระเบิดระวัง
Die.
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมีโอเปร่าอย่างงี้ไอ้สัตว์
I'll fuck you up.
บอสอย่างเหี้ยเลยเอาเอาฟักยูด้วย บอสมันเกี่ยวกาดจัง
Kill him! This is our day!
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยฟุกมึงวิ่งตัดผ่านวิ่งลากมันออกมาทำไม
ยิงมันไง รอบวาย
กูจะตายกูจะตาย
เฮ้ย
นี่ไงมัวแต่ดมของไอ้สัตว์
ไม่ได้ดมไม่ได้ดมกูยิงอยู่ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
เฮ้ยลูกซองแรงจัด
บอกแล้ว
เฮ้ยเพื่อน
ยิงอยู่แต่แม่งไม่ลง
โอ้ยถึกถึกบอสถึก
ลูกม่วงเหรอเนี่ย
ใส่ก้าไอ้เหี้ย โอ้ใส่ก้าลูกฟ้า
เดี๋ยว
บอส
ตายเลย
คำว่าบอสนะเพื่อน
โอ้
ใส่ก้ายี่สิบนัดลูกฟ้า เกาะกูละเอียดมาก
บอทวิ่งอยู่
สัตว์เอ้ยโหยหวนชิบหายเลย
พับจีดิใส่แม่ง
อืม ตดทำไมตด
ทำไมมึงต้องตดเลย
เออไอ้เหี้ยหยุดสักทีไอ้สัตว์มันไส้ ยิงทิ้งได้ไอ้เหี้ย
โอ้
นกหู
โอ้ยาหมดตัวเลยกู
เข้ามาข้างในพวก
ไม่มียาแล้ว
เผื่อมีเผื่อมีตี้เข้าไปเข้าไป
อืม
โอ้ยาหมดเกลี้ยงเลยอะ
skill มึงไง
ไม่มัน
กด X ค้างจะเสร็จตัว
อยากได้ยาด้วยใหญ่ๆอ่ะ
เอ็กค้างเอ็กค้าง
เออนั่นรู้ มันไอ้เหี้ยมันอยากได้เลือดใหญ่ๆอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไป มันไม่มีตอนเนี้ยกูก็ใช้นั้นไปก่อนเนี่ยเอาเลยเต็มหมด
เลือดใหญ่คืออะไรวะ
ทำแล้วเลือดขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เจอคนเข้าไป บอทมันไม่มีหรอกยาใหญ่นอกจากมึงจะเปิดกระเป๋าพยาบาล
ไอ้เหี้ยเจอเจอ
เผื่อเจอ
เจอคนเจอคนไม่เท่าไหร่ ไอ้เหี้ยเจอบอทแม่งไอ้เจอบอสแม่งไอ้เหี้ยจากเลยอ่ะ
สะดุ้งเลย
โห หน้าจอกูล้าวหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวยาแก้ปวดไป
เดี๋ยวกูหา เดี๋ยวกูหายาให้เพื่อนเพื่อนต้องการยาอะไรไหนบอกมาสิ
ไม่เอาละหายละ แต่ว่ามันไม่มียาอะไรเลยไงยา พันยาอะไร
อยู่ข้างหลังไว้มึง ไปรับเลย ให้มัน
ยาพันเหรอกูมี
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเอาไว้
ไอ้เฮียบอกพับจี บอทวิ่งจะมาชนหลังนี่แล้วกูยังไม่ได้ยินเลย
ใครมีกระ
ว่าบอทมา
ใครมีกระสุน ห้าจุดห้าหก เยอะๆมั่ง
ห้าจุดห้าหกมีเอาลองกูกูมีอยู่สองแสนกูมีสี่ร้อยกว่านัด
สวย
ไอ้เฮียมาอยู่กับมึงนี่เอง
บ้ากูเอาซื้อมาไอ้หอยรอด
ไปซื้อมาตอนขนาดนั้นแล้ว
กูซื้อมาโคตรเยอะเออ
แจกเขาเหรอ
เอาพุกมานี่
ซื้อมาเยอะจัดเลย
ไม่มีอะไรตรงนี้หลัง
อันนี้ยานี่ยา นี่ผ้าพันแผล อ่ะ ยา อ่ะ
เอาเท่าไหร่
อ้าวไม่มีนะ
เอา
แดงๆ
สักร้อยยี่มา สวย thank you
ฮะ ทุกคนเหรอบิว
สแกนเจอตะกี้มีบอทคน ระแวงไว้ก่อน
เฮ้ย มันขึ้นสีฟ้าว่ะ สแกนระยะใกล้ไม่เจอนะ
เฮ้ยเชี่ยระเบิด
เรียบร้อยตายแล้ว
โอ้โห ไอเฮียกระดูกกู
บอท อาร์ พีจี บอท อาร์ พี จี
ใช่กระดูกกู
ไอ้เหี้ยน่าบอททุกคนว่ะ
โอ้เชี่ยล่อแบบหัวกูแบบ ล้าวแตกเลย
อย่าบอกนะเราเอาเซตใหญ่มาบอทก็โหดขึ้นเนี่ย
เออหรือเปล่าวะ
มีคนปะ
นี่สแกนเจอบอท
ไอเคเปล่า
คนนั่งยักษ์ เป็นรูปคน
อันเนี้ยน่าน่าจะเป็นคนแล้วล่ะ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ฝั่งนู้น
<laughs> บอกอัปเดต กดมาก็ได้ยิน
จรดี
เฮ้ยเคจะงับกูฟุก
ลองดิ
อะไรดีเฮ้ย
อะไรบิว
อืม งับกูเด้ โอ้ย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 
หือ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 ห้ามกูที่อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ทำไมคุณไม่ห้ามผม
จรณีไม่ปานีเอ้ยจรดีไม่ปานีใครนะบอกกัน
ไม่ห้ามหรอกนะว่ากูโดนกัดไปแล้ว
กูเห็นมันปิดด้วยไม่ใช่ ใน trailer
ใช่
ไม่ครับ
ไก่ฟุกถึงกันล่วงเลยหมอบเลย
งอขากูหักเลยไอ้ชิบหาย
ตรงไหนวะมันยิงกันตรงไหน
ได้ยินเสียงแถวเนี้ยกับ ข้างฝั่งซ้ายอ่ะ ฝั่งซ้ายก็แถวแถวหลังหอคอย
เอ๊ะ
ไปแถวนี้ดีกว่า
ตรงนั่นไงตรงนั้นไง <laughs>
โอ้โหแล้วเยอะด้วย
แดง
แล้วมันกำลังวิ่งมาหาเรา
<laughs> แดงไง
แล้วเราก็เลยต้องวิ่งไปหามันอ่ะฮะ
ใช่เราก็วิ่งไปหามัน
ใครมีสไนก็ส่องส่องยิงยิงมันมั่งเด้อ
ตอนนี้กูอยากถอดหมวกมากเลย
มึงคิดว่ากูอยากใส่ไหมตอนเนี้ย
กูถอดหมวกทิ้ง
หมวกทองกูยังไม่สำคัญเลยตอนเนี้ยกูซื้อกับเหี้ยอะไรเนี่ย
ถอดหมวกทิ้งไอ้สัตว์กูเล่นหัวโล้นด้วย
โคตรไร้สาระเลยหมวกทอง ไปเกมอีกรอบได้ไหม
กูดาวอยู่
เฮ้ย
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 ตรงนี้
เหี้ยโอ้
เอาที่เรียกใกล้ๆก่อนเลย
โอ้ยสองตัวนะ
ล่วง มันน็อกนะ
มันใหญ่ตัวมั้ง
ว่าง
ตัวไหนร่วง
มาปลาล่วง
มาฟ้าร่วงโอเค
สวย
ตายเลยนะ เฮ้ยหน้ากูมีว่ะ
ตาย
อีเวนเอ้ยลูกหมดดิ
เอ้ยเปิดอีกเกี้ยว
ผ่าตัดแป๊บนะครับผ่าตัดแป๊บนะครับใจเย็นๆกันนะครับผ่าตัดอยู่นะครับ
เป็นไร มีลูก เอ พี ไฟ ไหม
มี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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่มี
ที่มาใช้ลูกเทาอ่ะ
ลูกม่วงแม่งยิงโคตรแรง ปึ๊กสองปึ๊กแม่งตาย
อะไรไง ทำไม ไม่คุณลงมาคุณไม่ลงทุนลูกกระสุนเลยแบบนี้แล้วลูกกระสุนขาวทำไมเนี่ย มันจะยิงใครตายแล้วครับ
เหี้ยแล้วเกาะแปดห้ากูอยากเอามาใส่มากเลยแต่เกาะกูเกาะม่วง
ใช่ ความรู้สึกกูก็ประมาณนั้นน่ะ กูไม่กล้าถอดเกราะกูอะ ทิ้งอะ
ก็ใส่พับในเหล็กไงเฮ้ยยัดใส่ในเหล็ก
มันพับได้ด้วยเหรอ?
พับไม่ได้
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยลืมไป
เฮ้ย ออกทางไหนเนี่ย
กระเป๋าเสือกใบน้อยอีก
ออกนี่ไหม?
ให้หมดเลย
ออกนั่นแหละ มันมีนั้นให้
W ถ้ามีสแกนสแกนทางฝั่งฝั่งฝั่งก่อนหน้านี้ให้เราให้ให้ให้ผมแป๊บนึงนะ อยากรู้ว่าสงสัย ว่ามันยังอยู่กันไหม มันจะไปกันแล้วล่ะ
แกไปแล้วไม่เจอ เข้าไปในบ้านที่เรามา มันไล่ยิงไอ้ตีนี้ก็บอกว่าที่เราฆ่าตาย ไอ้ตีนะ
มันอยู่คนละฝั่งนะมันอยู่คนละฝั่งกันเลยนะ
บอทมันส่งใส่คุณนะผมยิงเคลียร์ให้ไปแล้ว
อืม
ขอบคุณส่งสาย
อ๋อครับ
ดีมากไอ้น้อง ถ้าคุณออกเลย
ไปแล้วคุณ
ไอ้เหี้ย รู้สึกใช้สไนป์อันแรกได้ยิงมากกว่า เอฟ เจ็ดร้อย
อ่ะหือ
ความสามารถ